สวัสดีค่ะ ตามที่ได้รายการของเราได้สัญญาว่าจะพาทุกคนมาหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับความร่ำลือกันมา วันนี้เราได้พาท่านมาแล้ว สถานที่นี้คือ
ศาลปู่เจ้าสมิงดำ
ศาลปู่เจ้าสมิงดำ
ที่นี่ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอเมืองศรีราชา ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือปู่เจ้าสมิงดำ ท่านเป็นเทพที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีคนนับถือกันมากหน้าหลายตา และนอกจาก ท่านที่เป็นเทพแล้ว ยังมีตัวแทนของท่านนั่นก็คือ ป้าเล็ก ปราณี พะธะนะ ผู้นำทางด้านความเชื่อของเรา ซึ่งเขาได้ถูกพ่อปู่มอบหมายให้เป็นตัวแทนเพื่อมาช่วยเหลือมวลมนุษย์ทุกคน
เราไปพบและรู้จักกับป้าเล็กกันเลยดีกว่า
นางปราณี พะธะนะ หรือป้าเล็ก อายุ 60 ปี ภูมิลำเนาเดิมอยู่จังหวัดเพชรบุรี ปัจจุบันเป็นร่างทรงของปู่เจ้าสมิงดำ อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ป้าเล็กมีลูกศิษย์ที่เคารพนับถือมากมาย เนื่องจากป้าเล็กเป็นคนที่รู้จักให้ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน
เข้าพรรษาเนี่ย พระในวัดมีกี่องค์ เราจะเปลี่ยนพระไตรไปให้ท่านนุ่งห่มเข้าพรรษา ทุกองค์ เข้ากบฏพระไตร
วัด วัดวัดวัดแถว
เราไปทั่วไปวัดนี้แล้วก็วัดทั่วไป
เปลี่ยนผ้า
พระไตร
ผ้าไตร
แล้วก็เลี้ยงอาหารเด็กนักเรียนแจกทุนการศึกษา
อืมค่ะ
แล้วก็เลี้ยงอาหารคนยากจน
อยู่เป็นประจำ
ก็ที่เราหายไปนะคือเราจะไปพวกนี้แหละ แต่ไปแบบเงียบๆแบบกันเอง
เหมือน เหมือนเป็นมูลนิธิเลย <laughs> เหมือนเป็นมูลนิธิเลย
นะ คล้ายๆมูลนิธิแต่เราทำของเราในครอบครัว เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร คือเรามีเท่าไหร่ทำเท่านั้น ถ้าพวกลูกศิษย์คนไหน เขาร่วมใจกับเราก็ไปทำด้วยกัน
อืม
ก็เท่านั้น แต่เราไม่ได้ทำเอิกเกริกให้ใครรู้ให้ใครอะไรกันมากมาย เพราะเราไม่ชอบ แล้วของอ่ะ ที่เขาเอามาไหว้เอามาแก้บนอะไรก็ดีเนี่ย พวกเราไม่ค่อยได้กินหรอก แต่เราจะเก็บแล้วเราไว้แจกแล้วก็เข้าประสาทสงเคราะห์ การุณนิเวศพวกแขนขาพิการ
โอ้ยหนูเคยไป
แล้วก็คนชรา แล้วก็เด็กกำพร้า
คนชราดูแลเด็กคนชรา
แล้วก็เด็กตาบอดคนตาบอดเราไปหมดทุกที่อ่ะ
เออ แถวนี้
แถบเนี้ยไปหมดน่ะ
กาลุง หนูเคยไปการุณอยู่
เออบางทีชาวบ้านคนไหนยากจนที่เขาลำบากไม่มีกินเขามาเราก็เคยส่งเสียให้เขากิน
อืม
คือเราทำแบบ เงียบๆโดยที่ว่าไม่ต้องเอิกเกริกอย่างคนอื่นเขาไปเขาจะไปแจกอะไรเนี่ยเขาจะต้องเรี่ยไรตามแถวชาวบ้านแต่เราไม่เราจะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยแล้วเราจะค่อยไปแจกของเราเอง
ใช่ แสดงว่าเงินนี้ต้องแบ่งเป็นหลายส่วนเลยใช่ไหม
อ่า
เงินที่แบบว่า
จะเป็นเงินของพ่อปู่อ่ะ
เงินพ่อปู่ต้องเป็นเงินค่าไฟค่าน้ำไปการศึกษาไปอะไรอย่างนี้ต้องบ่นแบ่งเป็น
ใช่ ใช่ แต่เงินของเราส่วนตัวไอ้พวกค่าฉายหนังทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยถ้าเหลือเนี่ย
ค่าเฟอร์นิเจอ เออ
พอเราจะแบ่งส่วนไปเลี้ยงคน
อ๋อส่วนนี้
เลี้ยง เลี้ยงพวกเด็กนักเรียนคือเราจะไปหมดอะชัยภูมิโคราชแล้วก็อรัญอะไรพวกเนี้ยเราจะไปเลี้ยง
อืม
เลี้ยงแล้วเลี้ยงทั้งหมู่บ้านนะไม่ใช่ว่าเลี้ยงเฉพาะเด็ก เลี้ยงทั้งหมู่บ้าน
ขับรถผ่านไงเห็นเขาไหว้ปู่กันตอนนั้นยังไม่ได้งานทำก็เลยลองมา
อ๋อ
ไหว้ปู่
อ๋อแล้วขอ
แล้วก็ ของานขออะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นงานกับ ที่พักเงี้ยที่จะสมหวังแต่ถ้าขออย่างอื่นไม่ค่อยได้นะ <laughs> ส่วนมากที่พี่ดูก็คือปู่จะให้แบบที่พักอาศัยเราอยากอยู่ที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
อ๋อ
ที่ทำงานถ้าเราอยากได้เราก็จะได้อย่างที่คิดไว้
ที่ทำงาน แต่ว่าที่ถ้าเป็นเรื่องอื่นสำหรับพี่ยัง
เรื่องอื่นสำหรับตัวพี่ว่าปู่คงไม่ให้อ่ะอย่างเรื่อง
อ๋อ
หวยเรื่องการพนันอะไรอย่างเงี้ยเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยหรือคู่แฟนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
ก็บนแล้วศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตอนก่อนไม่มีเงินมีทองมาขอพรก็สำเร็จทุกอย่าง
อ๋อสำเร็จทุกอย่าง
ก็คือ มาจากสุพรรณน่ะขอพรว่าให้มีบ้านมีรถก็มีครบหมดทุกอย่าง
อ๋อให้มี
ก็เลยนับถือแล้วก็ตอนนั้นแฟนป่วยมากก็เลยบนว่าให้มีชีวิตอยู่ รอด
คนเดียว
ก็ อีกคนนึง
เอาอีกคนนึง
ก็สำเร็จอะค่ะปู่ช่วยไว้
เอา ให้มีชีวิตอยู่
รอดรอดแล้วก็ตอนนี้เขาบวชไม่สึกแล้ว
อ๋อรอแล้วก็บวช
ก็คือสำเร็จทุกอย่างที่บนอะที่บอกปู่อะ
อ๋อ
ก็คือต้องถวายเลือดอะ
ปล่อยเลือด
เลือดสด
เลือดสดนะคะ
ก็จะสำเร็จทุกอย่างไม่เคยผิดหวังทุกอย่าง
สำเร็จทุกอย่าง
อืมปกติมาบ่อยไหมคะ
ก็มาบ่อยนะครับมาบ่อย
อืมปกติมาทำอะไรมาบนมาขอพร
ก็ส่วนมากจะมาช่วยงานป้าแล้วก็มาขายดอกไม้ธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยป้าขายดอกไม้ธูปเทียนให้กับแขกที่มาไหว้ท่านนะครับ
อื มแล้วมีอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ว่าแบบท่านศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบเนี้ย
ก็ง่ายๆเลยก็คือเราขอแล้วก็เรามาบนอะไรท่านก็สำเร็จทุกเรื่องอะครับ ใช่
อืมแล้วมาที่นี่เนี่ยแบบ ป้าเล็ก แบบมาขอคำปรึกษาป้าเล็กอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ก็มีบ้างส่วนมากก็จะแบบคุยเวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจหรือว่าเรามีเรื่องที่อยากจะขอให้พ่อปู่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมาปรึกษากับป้าเล็ก
แม่ของเราเองอะแม่เขาเป็นลูกศิษย์
ค่ะ
เป็นคนใช่เป็นศิษย์พ่อปู่ตอนนั้นคือหมายความว่าเขาจะป่วยไงเขาจะมารักษาพ่อปู่ตลอด
ศิษย์ปู่อ่ะ อ๋อ
แล้วแม่ก็เลยพามาคือเพิ่งพามาเมื่อตอน ต้นเดือน
ต้นเดือน
ค่ะ ก็คือพามาก็คือหมายความว่าเราโดนยกเขาบ้านนะเนาะเราก็ให้พ่อปู่ดูให้พ่อปู่ช่วย กลับไปได้ 2 วันพ่อปู่บอกว่า
อ๋อ
คนที่เขาเอาไปช่างเขาเถอะ เราอย่าไปถือโทษโกรธเขาเลยเราจะได้มากกว่านี้กลับไปได้2 วันได้รถปิกอัพคันหนึ่ง
ได้คือหมายถึง
ได้โดย หมายความว่าพี่ชายของแฟนช่วยเหลือมาให้เราทำมาหากินเมื่อก่อนแฟนตกงานก็ได้งานเหมือนกับพ่อปู่เนี่ยช่วยหมายว่าเปิดทางให้เรารู้จัก
ให้ทำ
หมายความว่าที่ของที่เรา หายไปอ่ะไม่ต้องไปทุกข์ร้อนไม่ต้องไปสนใจว่าเออ มันของนอกกายเนาะเราก็คือนับถือพ่อปู่ไงเพราะว่าแม่เขาพามาที่เนี่ย
แล้วอย่างป้าเล็กอย่างเงี้ยค่ะรู้จักได้ยังไงแบบว่าแล้วนับถือป้าเล็กแบบที่เป็นแบบอย่างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมป้าเลยเป็นผู้ใหญ่ที่ เขาสอนดีนะเขาสอนทุกอย่าง แม่ คือทุกข์ร้อนทีไรแม่จะมาหาป้าเล็กตลอด
อ๋อ
ป้าเล็กจะคอยบอกว่าคืออายุมากแล้ว ใครจะไปทางไหนปล่อยเขาไป อายุมากแล้วให้อยู่ตรงเนี้ยให้อยู่เป็นแบบอย่างของลูกอ่ะ
อ๋อ
คือเหมือนกับแม่น่ะมีพ่อใหม่ แล้วพ่อใหม่อ่ะคือหนีไปทิ้งไปอะไรเงี้ยแม่ก็จะตามอะไรประมาณเนี้ยแต่เราก็เลยมาอยู่กับป้าเล็กคือป้าเล็กจะคอยบอกตลอดว่า เขาอยากไปคือปล่อยเขาไปอะไรประมาณเนี้ยไม่ต้องไปสนใจเออให้อยู่ตรงนี้ให้อยู่แบบ
อ๋อ
เป็นผู้ใหญ่ที่เขา แต่นับถือนะนับถือป้าเล็กป้าเล็กเป็นแบบอย่างที่ดี
แล้ว แล้วอย่างเคยเจอกับตัวปะคะที่นับถือที่ไม่เป็นเรื่องของตัวเองอะค่ะแต่ว่าที่ไม่ใช่เรื่องแม่มีไหมคะที่ป้าเล็กสอนนะคะ
เป็นเรื่องของ ป้าเล็กเหรอคุยป้าเล็กก็สอนแบบ ให้เราเข้มแข็ง
ให้เข้มแข็ง
ให้อดทนให้เข้มแข็งให้เราขยันซื่อสัตย์อย่างนั้นพอ เราไม่ต้องไปอะไรมาก
อ๋อ
ป้าเป็นลูกศิษย์แม่เขามาหลายสิบปีแล้วค่ะ เมื่อก่อนนี้แบบว่าก็ไม่ค่อยมีนั่นอ่ะนะ
เป็นลูก
เลี้ยงลูกมา ก็จนลูกจบหมดละ ก็มาแม่เขาบอกว่า จะมีงานทำอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็ ปู่เขาก็ช่วยมาตลอดอ่ะ
อืม
คือป้าอยู่ดีๆป้าก็มาไหว้ที่นี่แล้วมาเป็นลูกศิษย์ป้าเล็ก
อ่า จ้า มานี่อยากมา ป้าก็แบบไม่สบายใจแบบนี้ พอป้ามานี่ป้าสบายใจ
แล้วป้าเล็กเขาช่วยเหลืออะไรครอบครัวป้าบ้าง
แม่เขาก็ปู่เขาก็ช่วยแบบว่าให้มีงานทำให้อะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นตรงนี้มีงานทำแล้วก็เครียดแล้วมาอยู่มาเขาก็บอกเดี๋ยวจะมีงานทำใกล้ๆบ้าน
แม่
มันก็เรื่องจริงนะ ตรงหน้าพักพื้นอ่ะมีโกดังเหล็กป้าก็อยู่กองเกษตรมา15 ปี ทำงานอยู่กองเกษตรอ่ะ จากที่ไม่เคยทำงาน มาเรื่อยเพราะนั่นก็หนีมาอยู่เนี่ย มาแล้วก็กลับมาไหว้ปู่ก็สบาย
อืม
ทุกวันเนี่ยถ้าเราคิดจะหาผลประโยชน์อย่างร่างทรงคนอื่นเราก็ทำได้ แต่ที่เราทำไม่ได้คือสัจจะที่เราให้ไว้ และเราจะไม่เบียดเบียนใคร
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้คนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มี วันตาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่